สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถาม FC นะครับเพิ่นให้ความสนใจ และเพิ่นก็ สอบถามเพิ่มเติมนะครับเนาะสำหรับบ่อนี้นะครับเนาะ อยากรู้รายละเอียด บ่อตัวนี้นะครับเนาะที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ก็สิมาตอบคำถามนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ความสนใจครับ ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว ให้ความสนใจนะครับเนาะมีความสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมครับ บ่อนี้กว้างหลายปานใดครับ บ่อนี้กว้างหลายปานใดยาวหลายปานใดลึกเท่าใดนะครับเนาะ ก็สิมาตอบคำถามครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่ให้ความสนใจครับครับสำหรับบ่อนี้นะครับเนาะความกว้างก็ประมาณ15เมตรครับผม ประมาณ15เมตรครับ จากฝั่งนี้นะครับนะจากฝั่งนี้ครับ ก็15เมตรครับกว้าง15เมตรครับผม แล้วก็จากมุมนี้ ไปมุมถึงมุมนี้นะครับเนาะถึงมุมนั้นครับ ถึงมุมพูนครับมุมนี้ครับ นี่ก็31เมตรครับ ยังคือเศษ31เพราะว่า บ่อตัวนี้นะครับเนาะก็คือขุดดินไปถมทีปลูกบ้านครับ ก็คือเอาดินจากบ่อตรงนี้ครับ ไปถมทีปลูกบ้าน ก็เลยกะประมาณการอะไรเพราะว่าดินบ่พอก็ต้องขุดเพิ่มเติมครับ ก็เลยเศษเป็น31นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้จากมุมนี้นะครับเนาะ มาถึงมุมนี้15เมตรครับ ครับความลึกกะ1เมตร50เซนครับผม คือ150ครับ1เมตร50ความลึกของบ่อนะครับเนาะ สังเกตได้ว่าตรงนี้สิบ่มีขอบบ่อครับตรงนี้สิบ่มีขอบบ่อบ่มีดิน ก้นบ่อมาว่างเพราะว่าเอาดินไปถมทีปลูกบ้านครับ เอาดินไปถมทีปลูกบ้านนะครับเนาะแต่ฝั่งนี้ มันสิต่างระดับ ต่างระดับกันหลายครับฝั่งพูนนะครับ ก็เลยเฮ็ดคู่ไว้ครับคู่กันน้ำให้น้ำหล่นออกไปนะครับเนาะ ในอนาคตก็คือสิล้อม ผ้า จะล้อมสิล้อมไอ้ตะข่ายเนาะผ้าตะข่ายเขียวนะครับ กันปลาออกนะครับเนาะตอนนี้ยังบ่ทันได้ล้อม ครับ ก็ตามนี้แหล้วครับผม FC สิสงสัยนะครับเนาะสำหรับว่า ปูผายางบ่ ได้ปูผายางบ่ครับต้นบ่อตัวนี้ผมบ่ได้ปูผายางนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นบ่อกว้างแล้วก็เป็นบ่อดินเหนียวครับ บ่อกว้างแล้วก็เป็นดินเหนียวนํนะครับ ประกอบกับการปล่อยปลานะครับสิปล่อยแบบอาศัยธรรมชาติแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับเนาะปล่อยปลานิลให้เป็นธรรมชาติคือให้มีดินให้บ่อนเป็นแหล่งอาหารให้เพิ่นหาอาหารนะครับเนาะให้ปลาได้กิน อาหารนะครับเนาะถ้าปูผายางนี่ก็ดินอาจสิหน่อยนะครับเนาะพืชน้ำวัชพืชใต้น้ำก็อาจสิเกิดหน่อยนะครับ กับสิ บ่อก็สิบ่มีแหล่งอาหาร ก็เลยผายางก็เลยบ่ได้ปูครับ แต่สำหรับ FC ท่านใดนะครับเนาะมีงบประมาณ ต้องการปูผ้ายางก็ได้ครับ ถ้าเป็นบ่อดินทรายนะครับเนาะหน้าแล้งน้ำก็สิแห้งช้าแน่ครับแต่ปูผ้ายางน้ำก็สิบ่ค่อยแห้ง ถ้าบ่ปูผ้ายางก็คือถ้าหน้าแล้งนี่น้ำก็สิแห้งไวครับ เราต้องเติมน้ำเขาเรื่อยๆ สำหรับบ่อผมก็คือเติมน้ำเขามาก็บ่ได้เติมบ่อยครับ เติมได้ประมาณนี้นะครับ นานๆจะมาเติมอีกเทื่อนึงครับเพราะมันเป็นบ่อดินเหนียวน้ำก็บ่ค่อยแห้ง ครับน้ำก็สิไหลมาตามคลองไส้ไก่นะครับเนาะไหลผ่านสวนมาครับ น้ำก็สิไหลผ่านสวนมาตามคลองไส้ไก่ครับ ของผมก็สิไหลมาตามคลองไส้ไก่มาลงบ่อครับ มาลงตรงนี้ครับ น้ำก็สิไหลมาอยู่เรื่อยๆครับไหลมาตลอดครับ จากบาดาลปั๊มขึ้นใส่ให้หน้านะครับเนาะ แล้วก็สิไหลผ่านสวนคลองไส้ไก่ในสวนครับไหลมาไหลมาเรื่อยๆครับ ก็สิมาลงบ่อ ครับนี่ก็สิเป็นผักบุ้งให้ปลาครับ ผักบุ้งให้ปลาปลานิลชอบกินครับผักบุ้งแล้วก็สิเป็นก้อนเฟืองครับผมจะเอามาลงไว้ครับ ให้ปลาได้กินครับเป็นก้อนเฟืองแห้งอัดแล้วก็เอามาโยนลงให้ปลากินครับ ก็คือสิเลี้ยงแบบธรรมชาติอิงธรรมชาติหัวอาหารก็สิให้แต่ว่าให้บ่ค่อยบ่อยครับ สลับกันกับผักบุ้ง ครับนี่ก็สิเป็นยอดมันสำปะหลังเนาะครับเนาะก็สิเด็ดให้ปลากิน ก็สิเด็ดโยนให้ปลากินเรื่อยๆครับ สลับกับหัวอาหาร แต่เอาใบก็ให้ปลากินได้ครับ ก็คือแบบ บ่ให้เสียประโยชน์นะครับเนาะเวลาเราอันนี้แต่ก็เอาใบกิน ครับเนาะสำหรับ FC ท่านใดนะครับสิเฮ็ด จะขุดแบบนี้ครับ ขุดแบบนี้ ก็ได้ครับผม ถ้ามีพื้นที่หลายๆครับ พื้นที่ก็บ่หลายครับแค่นี้ก็พอก็โอเคครับมีพื้นที่แค่ ส่ำนี้ก็ขุดได้ครับผม เลี้ยงปลานี่ได้เลี้ยงได้เป็นหมื่นครับเลี้ยงปลาได้เป็นหมื่นๆโตครับบ่อตัวนี้ครับแต่ผมปล่อยไป1,000ผมว่าที่ทดลองปล่อยไป1,000ถ้ามันบ่แออัดปีหน้าผมก็สิ รอบหน้าผมก็สิปล่อยเป็นหมื่นด้วยบัดนี้ แต่ตอนนี้ผมปล่อยลงไป1,000ก่อนครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตครับปลา ให้เพิ่นกินแบบธรรมชาติ หากิน แบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับกินผักกินเฟื่องแห้งกินใบมันครับกินหญ้าใบเขียวๆครับโยนลงไปให้ เพิ่นมากิน ครับผมก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่สนใจนะครับเนาะ ที่สอบถามกันเข้ามามีหยังสงสัยสอบถามได้ครับ ถ้าผมก็สิตอบเท่าที่ผมตอบได้นะครับเนาะเพอผมก็บ่ทันเก่งนะครับผมก็กำลังฝึกหัดคือกันเอาตามที่ผม ได้สัมผัสนะครับสิตอบแบบตามที่ผมได้สัมผัสอาจจะถูกต้องหรือบ่ถูกต้องก็ขอ คำแนะนำจาก FC ผู้รู้นะครับเนาะผู้ใดรู้ก็แนะนำครับเอามาแชร์ประสบการณ์ครับผม แชร์ประสบการณ์กันครับสำหรับผู้รู้นะครับนอกจากสำหรับผมก็เอาเท่าที่ผมได้สัมผัสผมสิตอบเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับเนาะ ก็สิบ่ได้ว่าผมรู้อย่างมากมายหยัง ก็ขอบคุณ FC นะครับที่แนะนำ แล้วก็ถามนะครับเนาะ ผมก็สิตอบให้ตามที่ผมได้ทำตอบได้ว่าซั่นเถาะ ครับสำหรับ FC ท่านใดจะลงมือทำนะครับเนาะ ก็ลงมือทำนะครับมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆหรือสิขุดคลองไส้ไก่กว้างแค่เมตร 50นะครับตามพื้นที่ก็ได้ครับบ่ต้องลึกมาก80เซนครับ ปูผ้ายาง ถ้าเป็นดินทรายก็ต้องปูผ้ายางครับ ปูผ้ายางเพื่อกันน้ำซึมนะครับเนาะแล้วก็แต่งขอบบ่อให้สวยงามปลูกพืชนะครับปลูกได้ทุกชนิดครับปลูกผลไม้หลากไม้ปลูกพริกบักเขือครับ ผู้ใดสนใจการเกษตรนะครับเนาะ การเกษตรคือบ่มีผิดมีถูก ทำได้เมื่อตามสไตล์ของแต่ละบุคคลครับ มักแบบใดเอาตามใจเจ้าของมัก ลงมือทำครับนับไป กับบ่โดนก็ได้เก็บผลผลิตนะครับเนาะได้กิน นั่นก็คือความภูมิใจครับบ่ต้องไปหวังค้าขายครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเนาะอาจจะเป็นผลพลอยได้ ฮอดเวลานั้นมันก็สิมาเองครับ การขายก็ฮอดถึงเวลามันก็สิมาเองครับผมบ่ต้องไปคิดว่าสิขายได้หรือบ่ได้เฮาปลูกไว้ได้กินภายในบ้านครับเหลือหันก็แบ่งปันนะครับเนาะ แต่ ถึงเวลาเงินก็สิมาเองนะครับเนาะตามที่เพิ่นว่านั่นแหละครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อกดติดตามกด Subscribe แจวบ้านเฮา Channel นะครับเนาะ มีหยังใหม่ๆก็สิมาอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ มีความรู้ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับผมก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกคนครับเนาะมีความสุขความเจริญครับ อายุมั่นขวัญยืนมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยครับเฮ็ดหยังขึ้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ